สวัสดีครับแชมป์เองครับและนี่คือช่อง I Learn A Lot ช่องที่นำสาระดีเกี่ยวกับโลก cryptocurrency และบิตคอยน์มาสรุปให้เมื่อฟังครับ คลิปนี้นะครับเป็นช่วงของวิเคราะห์กราฟและอัปเดตข่าวนะครับประจำวันที่ 7 นะครับเดือนมกราคม 2566วันนี้ผมพูดถูกแล้วนะครับเมื่อวานเผลอหลอนไปพูดเป็นเดือนธันวานะครับโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับเพื่อไม่การเสียเวลา ในเช้านี้นะต้องบอกว่าความน่าสนใจเนี่ยมันคือเหตุการณ์ของเมื่อคืนครับที่ DXY เนี่ยหลังจากที่มีการประกาศเนาะตัวเลขพวก non farm ออกไปเนี่ยนะครับมีการปรับตัวขึ้นแล้วอยู่ดีๆครับก็เกิดแท่งมหัศจรรย์นะครับปรับตัวลงแบบรุนแรงนะครับ US Dollar Index ปรับตัวแรงแบบนี้แน่นอนครับทรัพย์สินเสี่ยงต่างๆ มีการปรับตัวขึ้น ไม่ใช่ว่าจะเป็นตัว Bitcoin นะครับก็มีการปรับตัวขึ้นมา test แนวต้านอีกครั้งนะครับที่ 17,000นะครับแล้วในขณะเดียวกันครับตัวทองคำก็ขึ้นมา test แนวต้านอีกเหมือนกันครับที่ราวๆราคา 1870 นะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่หลอนดีนะครับงงดีนะว่าโอ้โหอยู่ดีเกิดแท่ง DXY ปรับตัวลงแบบนี้ เมื่อวานเนี่ยที่เราคุยกันเนาะจะมีตัวเลขอยู่ 2 ค่าที่ประกาศนั่นคือตัว non farm payroll ครับซึ่งประกาศออกมาดีกว่าเกินคาดนะครับก็คืออัตราการจ้างงานเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะดีกว่าคาดเลยนะครับก็อยู่ที่ 220,000 แล้วก็คาดการณ์มันอยู่ที่ 200,000 นะครับซึ่งก็ทำให้เกิดเป็นปัจจัยบวกเนาะ USD ก็มีการปรับตัวขึ้นอย่างที่เห็นนิดนึงนะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับคือประกาศตอน2ทุ่มครึ่งเหมือนกันคือ unemployment rate ครับคืออัตราการว่างงานก็ ค่อนข้างที่จะต่ำกว่าคาดนะครับก็คือเป็นผลดีเงิน US เหมือนกันเนาะเพราะว่าการจ้างงานเนี่ยมีอัตราการจ้างงานอัตราการว่างงานที่น้อยลงนะครับอยู่ที่ 3.5 นะครับเทียบกับคาดการณ์ที่ 3.7 นะครับจะเห็นว่า 2 ค่านี้ก็ค่อนข้างจะดีทั้งคู่แต่ว่าเอาตรงๆก็ไม่ได้ดีมากนะครับไม่ได้มากถือว่าค่อนข้างใกล้เคียงกับคาดการณ์ทีนี้เหตุการณ์ก็คือว่ามันมีการปรับตัวขึ้นไปนะตรงนี้ที่เราเห็นแต่ว่าอยู่ดีก็เกิดแท่งมหัศจรรย์ครับปรับตัวลงมาตอนนี้ลงมา test แนวรับอีกครั้งครับก็คือ demand zone เนาะที่ 103 นะครับทำให้ทรัพย์สินเสี่ยงต่างๆเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นทีนี้มาดูในส่วนของภาพรวมตลาด crypto นิดนึงครับภาพรวมตลาด crypto เนี่ยก็จากที่เมื่อวานเนาะมันรถไฟเหาะก็คือประกาศก่อนตัวเลขดี DXY แข็งราคา crypto มาเลยลงกันก่อนนะครับแล้วพออยู่ดี DXY ลงไม่รู้จักเพราะอะไรนะครับอยู่ดีราคาเขากลับขึ้นมาทำให้แบบกราฟมันทรงๆอยู่ที่เดิมครับ เห <laughs> มือนแบบไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวยังไงเรามาดูกราฟในส่วนของวันนี้ดีกว่าครับวันนี้ที่เราจะพูดเนี่ยจะมีในส่วนของ Bitcoin Ethereum ADA OP แล้วก็ DYDX นะครับที่ OP กับ DYDX นี่เป็นตัวที่ผม follow up อยู่นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว Bitcoin ครับ Bitcoin ตอนนี้เนี่ยครับจะเห็นว่ากราฟเนี่ยก็มีการทำยก high ยก low เหมือนเดิมนะเนี่ยครับถ้าเราดูจากภาพก็จะมีการทำ high นะครับทำ low ที่สูงขึ้นแล้วก็ทำ high นะครับทำ low ที่สูงขึ้นทำ high ทำ low ที่สูงขึ้นนะครับแล้วก็ทำ high โดยปกติเนี่ยจุดที่เราจะเข้านะครับมันควรจะเป็นตั้งแต่ช่วงเบรกตรงนี้ตั้งแต่ข้างล่างแล้วนะครับแต่ตอนนี้ก็ถือว่ามันเป็นการเล่นในฝั่งขาลงเนาะถ้าดูภาพใหญ่เนี่ยนะครับอ่ะย้อนมานิดนึง ถ้าเราดูภาพใหญ่เนี่ยจะเห็นว่ากราฟนะครับมันอยู่ในโซนขาลงอยู่ดังนั้นเนี่ยการจะเล่น long อะไรก็ต้องระวังนะครับแต่ว่าโซนเนี้ยมันเป็นโซนรับที่เรามองครั้งก่อนเนาะมันเก็บได้นะครับเนี่ยเนาะเป็นโซน demand โซนรับที่พอเก็บได้คือช่วงนี้นะครับคือตั้งแต่ 1620 เราก็เลยมีการเก็บกันไปใช่ไหมครับนะตอนนี้ก็ยก high ยก low ขึ้นมา point ของเราคือถ้าตรงเนี้ยมันสามารถจะ break out ขึ้นไปได้แบบสวยๆนะครับเราจะมี target อยู่ที่ 17,000 นะครับเราจะมี target อยู่ที่ 17,000 นะครับเนาะก็ลองลุ้นดูนะครับส่วนตัวตอนนี้ก็ใช้วิธีแบบนี้ครับเนื่องจากกราฟตัวนี้เนี่ยมันมีความวิ่งเป็น channel ยังไม่มีแท่งเบรกแรงๆเนี่ยปกติถ้าในเชิงของ Elliott Wave เนี่ยเราจะมองเป็นsmall x wave นะครับก็คือเป็น A B C X นะครับแล้วก็ A B C มันบ่งบอกถึงความยังแบบไม่มั่นใจของตลาด ทีนี้พอถ้าเกิดว่ารูปแบบตรงนี้เรามองเป็นส่วนของ small x wave ที่เป็นลักษณะนี้ครับใช่ไหมปึ๊บ A B C แบบนี้ แล้วก็ x ใช่ไหมครับ แล้วก็ A B C แบบนี้ สิ่งที่มันเกิดได้แบบนึงก็คือว่ามันอาจจะโอเคจบที่ double small x wave และมีการปรับตัวลงแล้วใช่ไหมครับ หรืออาจจะเกิดในส่วนของ A B C อีกขาหนึ่งนะครับ มันอาจจะเกิด x อีกขาหนึ่งแล้วก็เกิด A B C ขึ้นไปอีกขาหนึ่งมาถึงตรงนี้ได้ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเป้าที่เราคาดการณ์ไว้ว่ามันจะต้องถึงข้างบนเนี่ยมันจะต้องเป็นรูปแบบของ triple small x wave นะครับแต่ตอนนี้สิ่งที่ผมทำครับง่ายๆเลยคือเราไม่รู้หรอกว่าเป็นไงมันอาจจะจบแล้วหรืออาจจะขึ้นต่อก็ได้ ผมค่อยๆเอา stop loss นะครับไล่ปึ๊บอย่างนี้ขึ้นมานะครับถ้าอย่างคนที่มองว่านะครับตอนนี้เนาะ stop loss ผมจะอยู่ที่แนว low ล่าสุดนะครับแนวต่ำ low ล่าสุด ถ้าเกิดอยู่ดีกราฟมันมีการปรับตัวลงมาชนตรงนี้นะครับ ผมก็จะออกทันทีนะครับ ก็ถือว่าได้กำไรนิดนึงนะครับจากโซนนี้เนาะได้กำไรนิดนึง แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นคนที่เพิ่งอยากจะเข้า เพราะว่าเฮ้ยเราดูแล้ว time frame มันสวยจังเลยเนาะสัก 4H เนี่ย มันเหมือนจะพอจ่อเบรกได้แล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวขอลบอันนี้ก่อนให้เห็นชัดๆเนี่ยมันเหมือนจะรอจ่อเบรกได้แล้ว อยากจะลุ้นดู ก็เหมือนกันครับสามารถเล่นได้แต่ว่าเนี่ยครับจะเห็นว่า upside แนวต้านหลักๆ มันเยอะนะก็จะไม่ค่อย ได้เปรียบเท่าไหร่ แต่ถ้าอยากเล่นก็เนี่ยครับ stop loss ก็ควรจะวางไว้ตรงโซนนี้เนี่ย ถ้าเล่นก็คือประมาณนี้ครับ ก็มี risk reward ratio อยู่ประมาณ1นะครับประมาณ 1.5 เท่าโดยประมาณนะครับ ก็ถ้าจะลุ้นก็ลุ้นได้ แต่โดยส่วนตัวถ้าเป็นผมนะถ้าไม่ได้ run ตั้งแต่ข้างล่างตรงนี้ผมจะไม่ค่อยชอบลุ้นแหละนะครับ ก็ยังถือว่าเสี่ยงๆแล้วกันนะก็ให้เป็นไอเดียไว้ถ้าอยากจะเล่นเล่นแบบนี้ได้นะครับ stop loss ที่ low ก่อนหน้านะครับ คือที่ 16670 นะครับ แล้วก็ลอง run trend ขึ้นไปอยู่ประมาณ 17,000นะครับ ลองเผื่อมันเด้งไปประมาณ 17,000แต่ถ้าเลือกจะทับมือผมว่ารออีกหน่อยดีกว่าอย่างผมเองเนี่ยถ้าเพราะผมเข้าเนี่ยข้างล่างไงดังนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะทับมือรอนะครับ ทับมือรอนะครับโอเค อันนี้สำหรับ BTC นะครับมาดูในส่วนต่อมาครับ นั่นคือ ethereum นะ ethereum เรายังมองนะครับในส่วนของเทรนขาขึ้นเหมือนเดิมนะครับตอนนี้คาดหวังว่ามันน่าจะขึ้นมาแตะนะครับเห็นไหมตอนนี้เราจะมีกรอบในส่วนของเทสเนี่ยขาลงอยู่ผมขอ ปิดนี่นะ <coughs> อันนี้เราจะมีส่วนในส่วนของที่มันลงมารับแถว demand zone ตรงนี้อยู่ใช่ไหมครับถ้าจะเป็นการเล่นเราหวังว่ามันน่าจะขึ้นไปตรงนี้ ถ้าเบรกได้เนี่ยโอเค เราจะมี target ของเราอะครับที่อยู่ข้างบนนะครับโซนนี้เนาะถ้าเบรกไปเราจะมอง target ตรงนี้ครับคือที่ 61.8 คือประมาณ 2,500 นะครับตัว Ethereum นะเนี่ยครับ Ethereum ผมมองเป็นแบบนี้เนาะคือลักษณะของ A B C เป็น A ใหญ่ แล้วก็ A B C เป็น B ใหญ่นะครับเนาะอันเนี้ย เล่นรอ target นี้อยู่นะครับเนาะก็ลองลุ้นดูนะครับ ส่วนตัวทั้ง BTC แล้วก็ Ethereum ผมถือเป็น spot หมดเลยเนาะจะค่อนข้างแบบค่อยๆทยอยเก็บทยอยเก็บอะไรได้เยอะหน่อยนะครับโอเค ทีนี้เดี๋ยวมีในส่วนของอีกตัวหนึ่งครับ นั่นคือตัวที่เราตามกันมาเนาะนั่นคือตัว ADA ADA ตัวนี้ถ้าใครจำได้คือผม TP ไปแล้วเนาะที่ wave 3นะครับเนาะก็จะเป็นชุดนี้เนี่ยครับตรงนี้เลยที่ TP ก็จะมองว่าเอ้ยมันถึง100 161.8 เนาะนี่ แบบนี้นะครับเนี่ยก็จะเริ่ม TP ไปโซนๆนี้แหละ TP ไปแล้วนะครับตอนนี้ก็เลยแค่ follow up ให้ดูนะครับว่าตอนนี้มันจะเป็นไงต่อนะครับที่เราเห็นตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นโครงสร้างครับจากที่มันจบลงมาเนาะแล้วก็มีโครงสร้างที่เป็นการขึ้น 1 2 นะครับแล้วก็3นะครับใน 3เนี่ยเราจะมีประกอบไปด้วย wave 1 2 3 4 5 เหมือน 5 ตรงนี้จะยังไม่จบดีนะครับ ตอนนี้ยังไม่ใช่ 4 นะยังไม่ใช่4นะครับยังไม่จบ 4 เพราะว่าโดยปกติแล้ว character ของคลื่น4เนี่ยมันจะมีเวลาในการวิ่งออกข้างสักพักหนึ่งครับ มันจะไม่ได้แบบว่าลงมาเนี่ยบางคนอาจจะมองแบบนี้เนาะอันนี้เป็น 4 ตัวนี้ขึ้น 5 เลยได้ไหมอย่างนี้ใช่ไหมครับนี่ เนี่ยมองแบบนี้ตัวนี้ขึ้น 5 เลยได้ไหม มันเกิดขึ้นได้แต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมจะมองว่ามันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น มันควรจะต้องออกข้าง นานกว่านี้นะครับตามหลักแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยผมยังเชื่อว่าเดี๋ยวน่าจะรอครับน่าจะมีการปรับตัวออกข้างสักนิดนึงสำหรับ ADA แต่ยังมองว่าขึ้นต่อได้ครับโดย target ระยะยาวยังคงเป็นที่เดิมนะครับก็คือที่ supply zone ด้านบน 0.3 นะครับถึง 0.29 นะครับก็ลองลุ้นดูสำหรับ ADA ส่วนตัวต่อมานะครับนั่นคือ OP ครับ Optimism นะลูกรักของผมนะ OP เนี่ยเดี๋ยวเราให้ดูย้อนดูก่อน ครั้งที่แล้วเนี่ยที่เราคุยกันในกลุ่มนะครับ แล้วก็จริงๆมีพูดในคลิปสัก 2 คลิปก่อนแล้วแหละ ก็คือ OP เนี่ยมันทำในรูปแบบของสามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ประกอบด้วย wave A นะครับ แล้วก็ B ใหญ่นะกำลังขึ้น C แหละ แต่ว่าใน wave B ของมันเนี่ยดันเป็น A B C D E สีฟ้าตรงนี้นะครับ ก็เราก็เลยมีการเสี่ยงเข้าไปใช่ไหมว่าเอ้ย stop loss ใต้ขา E ไป ถ้ามันลงมาใกล้ๆ stop loss แถวๆนี้ก็คือมีการปรับตัวซื้อได้นะครับ แล้วก็เลยมีการเนี่ยครับ มีการย่อยแผนลงไปเล่นนี่ อันนี้นะ นี่คือจุดตอนซื้อเลยนะครับ ที่เราเล่นอันนี้ผมซื้อไปเมื่อวันที่ 1นะครับ อันนี้คือกลุ่ม Discord ของ Member นะครับ ใครสนใจเนาะก็สามารถจะดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ผมมีครับที่ว่าแบบที่ดูไว้แบบเกือบตอนนี้ 47 ตัวแล้วนะ ก็สามารถจะอัปเดต follow up ได้เลย อันนี้คือแผนนะครับที่ผมเข้าไว้ก็คือ entry ที่ 0.91 แล้วก็มองว่าแผนเนี่ยมันสามารถจะวิ่งเป็น 1 2 ขึ้น 3 นะครับที่100 161.8 TP ประมาณ 1 ดอลลาร์นะครับก็อันนี้ก็ run trend มานะครับตอนนี้ก็ถึง TP เรียบร้อยแล้วครับเนาะเมื่อกี้ซื้อไปตั้งแต่วันที่1นะครับตอนนี้วันที่7เนาะก็ถึงมา7วัน TP เรียบร้อยนะครับทีนี้มาดูก่อนว่าตอนนี้ TP เสร็จแล้วไปไหนต่อนะครับดูจากกราฟเนาะ นี่ครับเนี่ยคือชุดที่เราเล่นนะครับเห็นป่ะลงมา A B C D E จบขึ้นมาเป็น 1 2 stop loss ใต้ฐานใช่ไหมครับใต้ฐาน E ตอนนี้วิ่งขึ้นมาทำ wave 3ตรงนี้เรียบร้อยครับเวลาวัด wave 3เราก็จะวัดอย่างนี้ใช่ไหม1ปึ๊บ2แบบนี้เห็นปะมันจะอยู่ประมาณ 161.8 นะครับคือตรงนี้ นี่เนาะมันจะอยู่ประมาณ 161.8 นะครับเนี่ย 1.082 โดยประมาณ จริงๆเลขไม่ตรงนะเพราะว่าผมบางทีก็วัดเบี้ยววัดอะไรบ้างมันต้องวัดแบบดีๆเนี่ย ต้องปรับหน่อยเนี่ยบาร์ลงมาแล้วนี่เห็นปะเนี่ยโดยประมาณนะครับก็อันนี้เป็นตัวที่เรามองนะขึ้นปัจจุบันทีนี้ลองดูครับสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้คือมันน่าจะ target ใกล้จบ wave 3แล้วแหละตอนนี้คิดว่ามันน่าจะพัก4พัก4เนี่ยน่าจะลงมาแถวๆครับโซนแนวรับที่เป็นเส้น trend line สามเหลี่ยมนะครับนี่ ผมขอลบอันนี้ก่อนไอ้ตัวนี้ลบนะครับเนี่ยเส้น trend line สามเหลี่ยมก็เดี๋ยวเรารอลุ้นครับผม ดูว่ากราฟมันจะลงมา อยู่โซนนี้ไหมอันนี้เป็นโซน demand zone พอดีนะ demand zone ของเราจะอยู่แถวๆนี้ครับแถวแถว นี่ครับ demand zone ของเราจะอยู่ที่ 1.046 ถึง 1.01 นะครับก็ถ้าใครที่ไม่ได้เข้านะครับเดี๋ยวรอดูจังหวะ wave ที่มันตบลงมาตรงนี้เนี่ยนะครับจะดูจังหวะที่มันไหลลงมาตรงนี้ดูว่าเกิดแท่งเทียนกลับตัวไหมเพื่อจะได้ลุ้นเล่น wave 5 สั้นๆกันนะแต่ในภาพใหญ่เนี่ยมองว่ามัน breakout ครับเนี่ยถ้าเราดูเนี่ยมัน breakout ตัวสามเหลี่ยมออกมาแล้วนี่ นะครับ ถ้าดูเนี่ยนะครับดูจากภาพนะครับจะเห็นว่ามัน breakout สามเหลี่ยมออกไปแล้วนะดังนั้นในภาพใหญ่เนี่ยค่อนข้างจะผมโอเคนะถ้ามันย่อลงมาแถวนี้เนี่ยน่าจะเริ่ม bullish พอสมควรเลยนะครับเพราะเราเป็นตัวที่เอาไว้ลุ้นกันตัวสุดท้ายประจำวันนี้นะครับนั่นคือการบ้านที่เราให้ในสักประมาณคลิป2วันก่อนนะนั่นคือตัว DYDX ครับ DYDX เนี่ยที่คุยกันไปเนาะก็คือ ตัวกราฟเนี่ยนะครับจะเห็นว่ามันเป็นมีการปรับตัวขึ้นมาเป็น1เนาะเป็นรูปแบบของ small wave ชุดนี้นะครับแล้วก็เราเจอนะครับผมเจอเซตหย่อคือตอนแรกเนี่ยผมกะว่าชุดนี้ น่าจะลงมาเป็น A นะครับแล้วขึ้น B ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยแถวๆนี้มันเป็นโซนต้านพอดีน่าจะเล่นลงมาเป็นขา C ได้ก็เลยเปิด short ไปสรุปครับลงมานิดเดียวขึ้นมาฟาด ทุนผมเรียบร้อยนะครับแล้วก็ขึ้นปรับตัวมาไอ้ปรับตัวรูปแบบนี้ที่เราคุยกันคือมันเป็นการปรับตัวแบบ Strong B ที่เป็นชุดของ running flat ใช่ไหมครับ running flat ดูยังไงดูว่าเวลาเราวัดจาก A ทั้งก้อนอย่างเงี้ยมาเนี่ยกราฟที่มันขึ้นไปเนี่ยจะอยู่ระหว่าง 138.2 ถึง 161.8 นะครับอันนี้เป็นทฤษฎีของมันนะครับดังนั้นเนี่ยเวลามันลงมาเอฟเฟกของมันตัวนี้เนี่ยคือขา C ที่ลงมาได้ครับจะลงมาแต่ต้องไม่ต่ำกว่า A นี่ก็คือจะเป็น C fail นั่นเองคือเป็น C ที่ลงมาแต่ว่าเนี่ยครับจะต้องไม่ต่ำกว่าราคา 1.132 นะครับทำให้เราวางแผนกันได้เนาะว่าเฮ้ยเดี๋ยวเรารอครับถ้ามันลงมาโซนนี้นะครับถ้าลงมาโซนนี้เมื่อวานที่เราคุยกันเมื่อวัน2วันก่อนที่เราคุยถ้าลงมาโซนนี้ลองหาจังหวะกลับตัวเล่นดูซึ่งผมก็เข้าไปครับเข้าไปตั้งแต่โซนลงมาแถวนี้แล้วเนี่ยครับโซนนี้นะแล้วก็มันเริ่มกลับตัวนี้นะสุดท้ายครับมันฟาดลงมาอีกเนี่ยมันฟาดลงมาอีกกลายเป็นตัวทรง diagonal เป็น wedge ครับก็แล้วค่อยเบรกไปแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเวลาเราวาง stop loss อะเราจะวางไว้ตรงนี้นะครับเราจะวางไว้ตรงนี้เพราะว่าชุดเนี้ยเพราะว่าเงื่อนไขมันคือกราฟ C ต้องไม่ลงเกินขา A ใช่ไหมครับดังนั้น stop loss ที่เราอยู่จะอยู่นี้ก็ลงมาตรงนี้เสียวๆเหมือนกันนะครับเสียวๆเหมือนกันอ่ะทีนี้กราฟปรับตัวขึ้นไปแล้วนะกำไรแล้วรอดแล้วนะครับสิ่งที่ทำตอนนี้คือลุ้นครับว่ามันจะขึ้นไป wave 3ได้ไหมนะครับก็ทำให้ทุนของผมที่อยู่ตรงโซนนี้นะครับผมเอา SL เนี่ยขึ้นมาวางกันหน้าทุนแล้วนะครับอันนี้ใครที่เข้าตั้งแต่เมื่อวานนะครับแล้วมีกำไรแล้วนะก็ลองเอา SL วางหน้าทุนดูเพราะว่าตอนนี้กราฟยังลังเลเพราะว่าตัว BTC เองผมก็ยังห่วงๆอยู่ว่ามันจะปรับตัวได้ไหมมันยังดูแบบเนี่ยมันยังดูเหมือนติดโซนต้านถ้าเกิดมันถล่มลงมาเนี่ยตัว DXY น่าจะลงเยอะกว่าดังนั้นเนี่ยเอา stop loss ขึ้นมากันทุนไว้บางส่วนก่อนดีกว่าครับอันนี้น่าจะปลอดภัยกว่านะครับแล้วก็ที่เหลือลอง run trend ดูถ้ามันไม่ตกลงมาถึงโซนข้างล่างเนี้ย run trend ขึ้นข้างบนไปเลยครับนะ อันนี้คือตัวสุดท้ายของวันนี้โอเคครับก็จบไปแล้วนะวันนี้นะก็เป็นอัปเดตสั้นๆช่วงเช้าครับวันนี้ข่าวที่น่าสนใจยังไม่มีอะไรเท่าไหร่นะครับมีในช่วงของตัวเลขเมื่อวานอย่างเดียวนะครับยังไงก็ในส่วนของสัปดาห์หน้าจริงๆตัวเลขที่น่าจับตามองเนี่ยน่าจะเป็นในส่วนของ CPI นะครับที่จะประกาศนะตัวนั้นนะของจริงนะครับวันนี้ตัวอาทิตย์สัปดาห์นี้จะเป็นตัวเลขแบบเล็กๆน้อยๆเดี๋ยว CPI มาได้สนุกกันนะครับยังไงวันนี้นะครับผมแชมป์เองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในช่อง I Learn A Lot ครับสวัสดีครับ